เรียนร้อยเดียวแพ็คบักใหญ่พี่น้องมีเงินร้อยเดียวได้กินทุเรียนแล้วปกติเพิ่นใส่แพ็คแค่สีมันบ่น่าจะต่ำกว่าสามร้อยนะ น่าสนใจมันปิดบ่ได้ได้คลิปคันแนวนี่พี่น้องเนี่ยยืนยันเลยแพ็คละหนึ่งร้อยบาท ได้กินทุเรียนแซ่บๆแน่นอนพี่น้องผม ไป ต่อกันพี่น้องผมตลาดบ้านบ้ามีสั่งสร้างตำบลไผ่อำเภอไส้มูลจังหวัดยโสธรพี่น้อง ต้องมาเจอของดีของแซ่บของงามของถืกของโคตรดีใต้ห่มบักขามสมของเฮาคุณแม่ท่อนก็มาคือเก่าหางหมูก็ยังย่างคือเก่าอยู่เลื่อมกินอยู่ใต้เบาะรถพี่น้องผมก็งางออกมา แกงยำหรือแกงเผ็ดหมูยำ แกงจืดอุ้ย ปลาดูคันแม่เจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดนี่ยังกินเอา ขอไปย่ามหาไม่หนุกว่าสิหาคอนเทนต์เฮ็ดปลาดูตัวนั้นให้ได้จะว่าเฮ็ดจังไดแซ่บ ข่อยคิดว่าเจ้าเห็นแล้วล่ะพ่อใหญ่สอสนองเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอาจสิบ่เคยรู้ว่าคุณแม่ท่อนกับคุณพ่อสอสนองเป็นอีหยังกัน เป็นอ้ายกับน้องข้านตามกันมาพี่น้องผมอืมเป็นอ้ายกับน้องคอนตามกันมาเกิด
โกโกย
อืมข้านกลมโกกลมกลวยกันแล้วแต่สีวาเนาะครับเนาะเอาอันนี้เป็นปลานิ่นชูชีของเพิ่นตัวละสี่อ่าตัวละห้าสิบบาทหกสิบ เจ็ดสิบบาทอ่ะพี่น้องผมมันตัวใหญ่ตัวละเกือบโลเนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องธรรมดาจังว่ากัน เดี๋ยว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 ไปเบิ่งปลาดูใหญ่เจ้าเสียที่ยังกินอู้มีตัวผู้รอๆพี่น้อง โอ้ยตลาดบ้านว่ามีคนรอคนงามปานนี้บ่ยัง มาเบิ่งว่าเขาเสียที่ยังกินเอาไปเบิ่งจังได นี่แม่ปลาดูตัวนี้แม่เป็นตะออนซ้อนเนี่ย นี่แม่ มันเป็นสิบกิโลว่ามีอดใจบ่ไหวต้องมาท้ายซ้ำอ่ะ เห็นจังซี่มันคือน้อยนะเอาเบิ่งเบิ่งกำปั้นนี่ เบิ่งกำปั้นแล้วก็เบิ่งอ่าตัวปลาว่ามันสิจังไดนี่ไส้น้อยนี่ไส้ตัวนี้ประมาณเจ็ดขีดเอาเลยครับเบิ่งเลย อืม มันโพดมันเหลือไปแล้วปลาดูตัวนี้ บ่ต่ำกว่าสิบโลพี่น้องผมไปไปเข้าไปพุ่นคั่วให้พร้อมคั่วให้พร้อม ไปไปเข้าไปพุ่น อืม อ่ะก็ยังมีเรื่อยๆฟังพี่ส่วนพี่ลืมท้ายนั่นเด้คันท้ายบ่ครบเดี๋ยวมันก็จะบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะคันท้ายขอโทษครับคันท้ายซะแท้เฮาก็ต้องท้ายให้ดีดูดี เวลาสีให้ครบให้ขั้นตลาด โอ้ลูกพี่ใหญ่กับบ่ทันมาพี่น้องให้เพิ่นให้ตาไม่ออกเพิ่นมาห้อมกำลังยาวอยู่เนาะครับบ่รบกวนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกุ้งสดๆพี่น้องผม กุ้งสดๆของดีมีราคาปลาดุกแค่แปดสิบบาทพี่น้องไปเข็งตัวทอฝ่ามือร้อยเศร้าปลาร้อยเศร้า กบร้อยเดียวพี่น้องผม น้ำปั้นแซ่บแซ่บตลาดให้เบิ่งย่อยๆซ้ำนี่เอาคลิปหน้าเจอกันพี่น้องผมเดี๋ยวจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะบันอ่าบรรณสร้างตำบลไผ่อำเภอไส้มูลจังหวัดยโสธรพี่น้องผมร้อยเดียวเอาแปดสิบบาทซ้ำบาทนี่ ว่างหันไปเบิ่งอ่าร้อยหนึ่งบาทนี่มีแปดสิบพี่น้องเอาถือเงินร้อยมาเด้ท่อนเสือได้กินฮอดบักทุเรียนเป็นตาเงือดแถบาทบ้านบ้าวมีนี่ อ้ำบู สุดจัดประหลัดบอกพี่น้อง อืมไปเอาซ้ำนี่ก่อนอาทิตย์หน้าเจอกันพี่น้องผม